สวัสดีจ้า กินบักม่วงพี่น้อง บักม่วงเหิม อืม บักเมา อืม
บาทค่ะแม่ขอกลับ15ก็ได้ค่ะ เอาหมดจะบอกค่ะแม่15 บาท 15 บาทสองกับแม่เพิ่นฝากหนูมา อันเพิ่นฝากค่ะ ลูกกะสิ
แซ่บค่ะพี่น้อง อืม อืม เมากระดำ เมากระดำแซ่บได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรถโอเคโอเค
อืม
เอาไปกินเขาได้กินแต่ผสม
ฮะ บ่แล้ว
แกะท้อง
<laughs> แซ่บค่ะ
แกะท้องไม่หายด้วยจังเลย
อืม มันแซ่บเหรอ ม่วงก็แซ่บ
น้ำล้างมือ
อ๋อ แซ่บครับพี่น้อง
ต้นไม้บ่มานำหมดนี่นะ โอ้ยกินคักกินแน่บ่สม
มันผสมซิมเบิ่งมันแซ่บ
เค็ดแขวแม่นอยู่เจ้า
มันแซ่บมันเฮิมมันแซ่บมันบ่ได้สมปานนั้น
มะม่วงก็อยู่ต้นของอาวัดน่ะอาแป๋ว
จักบักม่วงอิหยังดอก
บักม่วงสามฤดู
อา ครับ
เขาอยากรัดกล้วยบ่
ฮะ มันบ่ทันได้มา
เอายังบ่จ้าแม่
อืม ครับ